คือเมื่อวานเนี้ยไปที่โฟกัสไปที่ตลาดหุ้นจีน แล้วก็ตลาดตราสารหนี้จีนตรงๆ วิเคราะห์ถึงเศรษฐกิจจีนไปแล้ว ทุกคนพอเห็นข้อดีข้อเสียเสร็จกันหมดแล้ว น่าจะบอกเฮ้ย มั่นใจมากขึ้นแล้วว่าเฮ้ยจีนที่ฉันมีอยู่น่าถือต่อ ใครที่อยากสะสมน่าจะอยากสะสมเพิ่ม ซึ่งกองหนึ่งในนั้น ถ้าเป็นจีนที่เกี่ยวข้องกับ A share หรือว่าจีน mainland นะ ใช้ดัชนี MSCI ตัว CSI 300 เป็นตัว benchmark เนี่ยเราเลือกกองทุน KT A Share ของบลจ.กรุงไทย ก็เอาเลยเอามา recap ให้ดูกันว่าไอ้ตัว KT A Share ของ KTAM A Share Equity Fund เนี่ยกองเนี้ยไปลงทุนในอะไรน่าสนใจยังไงอ่ะไปดูกัน กองทุนไอตัว KT A Share นะลงทุนในหุ้นจีน ที่จดทะเบียนในจีน ก็คือไปลงทุนในเศรษฐกิจจีนนั่นแหละ แต่ว่าเป็นกองทุนแบบ Active ก็คือไม่ได้ล้อตามดัชนี CSI 300 ค่อนข้างแบบว่าเลือกไอตัวหุ้นที่เป็นสไตล์ growth หุ้นที่ตัวที่ Fund Manager เขาชอบ กองทุนหลักเนี่ยเน้นหุ้นเติบโตสูงคุณภาพดี คัดเลือกแบบ High Conviction เลย High Conviction คือไม่ตาม Index ครับ ตัวไหนชอบใส่เข้าไปในพอร์ตได้เยอะ ตัวไหนไม่ชอบถึงแม้ว่า Market Cap จะเยอะนะ ไม่ชอบก็คือเอาออกไปได้เลยนะครับ ถามว่าแล้วทำไมต้องเป็นตลาด A share ตลาด A share เนี่ยตอนนี้ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกนะ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 8.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เทียบเท่ากับขนาดของตลาดของที่ยูโรโซนทั้งหมดรวมกันเลย ตลาด A share ตอนนี้มันใหญ่มากนะครับ นักลงทุนต่างชาติเนี่ยลงทุน คือจีนค่อยๆเปิดการลงทุนใน ให้นักลงทุนต่างชาติเข้าไปลงทุนในหุ้นจีนโดยตรงได้มากขึ้นเรื่อยๆในช่วงประมาณ 10 ปีที่ผ่านมา สัดส่วนตอนปี 2015 เนี่ยมีเงินลงทุนนักลงทุนต่างชาติอยู่ที่ประมาณ 1% เท่านั้น มาตอนปี 2020 เนี่ยขึ้นมาเป็น 3.8% ถ้าดูสัดส่วนนักลงทุนต่างชาติอย่างที่อเมริกาอย่างเงี้ยดาวโจนส์ S&P 500เนี่ยนักลงทุนต่างชาติสัดส่วนถึงประมาณ 10-20% เพราะนั้น สัดส่วนเงินลงทุนของต่างชาติที่จะไหลเข้าไปลงทุนในจีนเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะเพิ่มมากขึ้นแน่นอนอาจจะอัตราเร่งอาจจะเพิ่มได้ไม่มากเท่าที่สหรัฐเพราะว่า จีนก็มีระบบพรรคคอมมิวนิสต์ในการเข้ามา control แล้วก็ตลาดอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวในกลไกเสรีมากนักแต่ด้วยความที่ตลาดมันใหญ่เพราะนั้นโอกาสมันก็ยังมีอยู่นะครับ ไปดูต่อครับ ต่อกองทุนเนี้ย เป็นกองทุน มาไปลงทุนในกองทุน Master Fund กองเดียวที่ชื่อว่า Allianz Global Investor Allianz China A Share Sector ที่เขาไปลงทุนนะค่ากลางจาก 100% เนี่ย สัดส่วนเยอะสุดคือ Information Technology 17% รองลงมาคือ Finance ประมาณ 15% แล้วก็ Industrial กับ Consumer Staple เนี่ยใกล้ๆกันอยู่ที่ประมาณ 13-14% นั่นก็จะเห็นว่าอย่างจริงๆแล้วตัว A share เนี่ย Finance จะเยอะสุด แต่ว่ากลายเป็นว่ากองนี้เอาหุ้นกลุ่ม IT เนี่ย Information Technology เข้าไปเยอะสุด ไปดู Top 10 Holding กันครับปั๊บ Top 10 Holding ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับเป็นใน Top 10 เนี่ยเป็นหุ้นกลุ่ม Tech เนี่ยติดเข้ามาเนี่ยประมาณ 4-5 ตัวทีเดียว ก็ถือเข้ามาในสัดส่วนเยอะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็น High Conviction คือ Top 10 Holding เนี่ยคิดเป็นสัดส่วนถึง 2.3% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดที่เขามีนะครับ ไปดูผลตอบแทนย้อนหลังกันก็จะเห็นว่าตัวผลตอบแทนย้อนหลังของตัว Allianz เนี่ยชนะ Since Inception นะ ชนะไอตัวดัชนี MSCI China A Share Onshore เนี่ย ถึงประมาณเท่าไหร่เนี่ย ชนะบวกบวกไปเกือบ 50-60%ทีเดียว นับตั้งแต่ปี 2019 ก็จะเห็นว่าคือมันเลยเป็นที่มาไงว่า เอ๊ะทำไม ถ้าไปลงทุนในจีนเนี่ยทำไมเราไม่แนะนำไอ้ตัวที่เป็นล้อกับ Index ถ้าจะล้อกับ Index เนี่ยแล้วเทรดระยะสั้นๆทำได้ก็อย่างเช่น SCB CHA ซึ่งไปลงทุนในตัวล้อกับตัว CSI 300 ตรงๆ แต่ถ้าอยากจะถือยาวมากกว่านั้นเนี่ยไอตัวกองเนี่ยความ High Conviction และความเก่งของ Fund Manager เขาเนี่ยสามารถ add alpha หรือสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มจาก benchmark ได้ค่อนข้างดีนะครับไปดูผลตอบแทนเป็นรายเป็น percentage นะครับจะเห็นว่า year to date เนี่ย year to date นะMSCI China เนี่ย onshore เนี่ยลบอยู่ 2.9 กองนี้บวกอยู่ 0.7 1 ปีเนี่ย MSCI China onshore เนี่ย A share onshore เนี่ยบวก 13 กองนี้บวกได้ 18 ถ้าเป็น since inception เลยเนี่ยครับโอ้โห ต่างกันสุดขั้ว MSCI China A onshore เนี่ยบวก 63 แต่ว่าไอตัว Allianz China เนี่ยบวกได้ 128%ก็บวกได้ค่อนข้างเยอะมากกว่าทีเดียวนะครับอ่ะไปหน้าสุดท้ายครับ ก็กองทุนนี้อย่างที่บอกไปนะไอตัว KTA Share เป็น Feeder Fund ความเสี่ยงก็ระดับ 6 นะครับก็กองทุนนี้เนี่ยใครสนใจก็สามารถซื้อผ่านแพลตฟอร์ม FINNOMENA ได้ นะครับ ก็ ถามว่าแล้วระหว่าง A Share กับ MSCI China เราจะซื้ออะไรดี การซื้อ KTA Share เนี่ยก็คือการซื้อกับเศรษฐกิจจีนตรงๆเลย ซื้อทัวหุ้นจีนที่อยู่ใน mainland ถ้า MSCI China เนี่ยคุณจะได้หุ้น tech จีนที่ list อยู่ในฮ่องกงและ list อยู่ในอเมริกาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วย คือได้หุ้น tech เยอะมากกว่า ถามว่าแบบไหนแบบไหนดีกว่ากันก็แล้วแต่คนเลย คือถ้าอยากแบบอยากซื้อเศรษฐกิจจีนตรงๆก็ไปทางนี้ แต่อยากได้หุ้นจีนให้หุ้น tech จีนที่มันลงมาแรงๆ อย่างเช่น Tencent Alibaba เหมยถวน ที่มันจดทะเบียนอยู่ที่ NASDAQ หรือว่าที่ H-share เนี่ยที่ตลาดฮ่องกงเนี่ยแล้วมันลงมาแรงๆนะ อยากได้ตรงนั้นในขา rebound ขึ้นมา คุณก็ไปหาซื้อกองที่ล้อกับ MSCI China ซึ่งกองที่เรา recommend ก็คือตัว K China ก็ซื้อผ่านแพลตฟอร์ม FINNOMENA ได้เช่นเดียวกันครับ